ผู้ชายที่มีคุณภาพคือเขาจะชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเขาต้องการอยู่กับคุณ ใช้ชีวิตอยู่กับคุณ เวลาที่เรารักใครอ่ะบางทีเรารักก็แค่อยากเจออ่ะแบบชอบแค่อยากเจอรักไม่อยากจากอ่ะนึกออกไหมชอบแค่อยากเจอแต่รักอ่ะมันไม่อยากจากมันคนละ feel อ่ะฉันไม่อยากใช้ชีวิตคนเดียวอ่ะฉันอยากมีเธอในชีวิตอ่ะอันเนี้ยผู้ชายคุณภาพแต่ถ้าเกิดว่าเออชอบแค่อยากเจอว่างมาเจอกัน แบบมันยังไม่แบบ เข้มข้นอ่ะมันยังไม่ได้แบบชัดเจนอะไรขนาดนั้นจำคำนี้ไว้ชอบแค่อยากเจอรักไม่อยากจากเหมือนกันเวลาที่เรารักใครเราจะไม่อยากจากคนนั้น เราอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับเขาเราอยากจะใช้ชีวิตร่วมกันพอเจอเขาแล้วรู้สึกว่า เราไม่อยากเสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียวที่จะอยู่กับเขาอะเราไม่อยากเสียเวลาที่จะมานั่งมาทะเลาะกันหรือว่าทำไม่ดีต่อกันเราอยากจะใช้เวลาอยู่กับเขา เราอยากที่จะโฟกัสเขาอะ ถ้าคุณเจอคนแบบนั้นถ้าเขาเจอ คนแบบนั้น มันก็คือชัดมาก อยากใช้ชีวิตด้วยอยากใช้ชีวิตร่วมกัน อยากแชร์ชีวิต อยากเป็น partner ซึ่งกันและกัน